โอเคผมก็กราบสวัสดีทุกคนด้วยนะผมก็ถามว่าวันนี้เนี่ยจะมาทำอะไร ก็มีกิจกรรมใหม่เข้ามานะครับ ก็เป็นกิจกรรมนี้นะครับผมโอ้โห อันนี้เขาให้แลกฟรีๆถาวรเลยนะ หรืออันเนี้ยเก็บแค่ยี่สิบอันก็แลกลูกแก้วได้แล้วนะ ส่วนถามว่าเก็บไงเนี่ยก็ดูตามนี้ฮะ ล็อกอินนะครับผมล็อกอิน จะแลกได้เฉพาะ สิบเจ็ด เมษายนถึง สิบแปด นะครับผม น่าจะเป็นวันที่จะแลก อันนึงเนี่ยก็มีแค่อันเดียวนะ เดี๋ยวผมนับก่อนนะ โห อันนึงเดี๋ยวก็มีเจ็ดอันนะ ก็ถามว่าเก็บนานไหมก็ วันหนึ่งก็เก็บได้เจ็ดอัน ก็พอไปวัน พออยู่พรุ่งนี้เนี่ยก็เก็บ น่าจะเก็บเริ่มตั้งแต่พรุ่งนี้หรือเปล่านะ ก็กิจกรรมนี้อย่าพลาดนะครับผม แลกสกินปืนถาวรไปเลยนะ นะ คืออยากได้ทุกกระบอกทุก โอ้โห หรือจะแลกเป็นลูกแก้วนี้ก็ได้นะ คริสตัล แลกได้แค่อันเดียวเท่านั้นนะครับ สกินปืนก็แลกได้อันเดียว ถามว่าผมจะแลกอะไร ผมก็แลกเป็น เอ็ก เอ็ม แปด ดีกว่า แต่ผมไม่ชอบตรงที่ว่ามันไม่มีอัตราในการยิงนะครับ นะฮะ อันนี้ก็มี เอ เค สกา เอ็ม โฟร์ ก็สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ถ้าเกิดหายไปกิจกรรมเดียวเนี่ย ก็หรือหลายกิจกรรมเลยเนี่ย ก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ เพราะว่าผมไม่ใช่แอดมินเกมนี้นะ โอเค สำหรับคลิปนี้เนี่ย ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ และอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด ซับสไครบ์ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะ เจอกันใหม่นะครับผมคลิปหน้า บ๊ายบายครับผม